ตรงนี้เป็นถังปั่นไฟ ที่ตั้งแต่ไฟไหม้ ลึกไปเลยลึกลึกลึกเลย โอ้ เอ๊ะ
นี่ฉันจะย่อมแม่มานอนเรื่องเลยเนี่ย
แต่ตรงไม่
สามองค์ไปแล้ว
นิมนต์หลวงพ่อมายืนน้ำกันสององค์ ลงไปเลย
ระวังได้ถอยลงไปเด้อ
น้ำเลย
ของสวรมัน
ลงเลยก็ เรียบร้อยเลย
จะไม่กล้ามันจะไม่ง่วง
ระวังเลื่อนไปอีกครับระวังครับเลื่อนมาข้างในครับ
สร้างภาพไปก่อนครับ
วิ่งเลยครับไม่ต้องใช้บันไดครับ
เริ่มค่ำแล้วเนี่ย
ยุติการถ่ายก่อน
มุมนี้อาจารย์มาท่านอยู่มุมนี้ ผมว่าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด
พร้อมครับทุกคนกลับมาพร้อมกันเรื่องกราบ
หลวงพ่อหันมา
ข้างหลังดูข้างหน้าเด้ออย่าไปไหน
กราบหลวงพ่อ ครับ ขอนิมนต์นั่งลงครับวันนี้ ทางคณะ พนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม ของมหาวิทยาลัยมหาราชวิทยาลัยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระเทพพุทธิมุนีได้มา เยี่ยม ให้กำลังใจให้โอวาท ในการปฏิบัติธรรมโดยที่ การปฏิบัติธรรมของพระนักศึกษา ผู้ที่เรียนจบภาคทฤษฎีได้มา ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดงค้อยานสัมปันโนตั้งแต่วันที่ 26 ที่นี่เสมอมา และวันนี้อาจารย์ พระครูวินัยธร สุรศรีประสาทโรและก็พระครูประหลัดวังอีเมือง จะไปพักอยู่ที่ป่าวังอีเมือง หนึ่งคืนแล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปธุดงค์ต่อไปอีกที่ เขตถ้ำพญานาคราชของภูผาม่าน ผานกเขา อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นและถ้าหากว่ายังเหลืออีกสักวันหนึ่งก็จะเดินต่อไปที่ วัดถ้ำกวาง วัดดอยแสงธรรมแล้วก็วัดป่ากัญจนาภิเษก
ธรสุรศรี พระครูสัง ธร ก็อาจารย์ สมพงศ์ ก็ดรประสงค์ ที่มาเป็นอาจารย์ผมอยู่นี่ อาจารย์รุ่งเรือง
เริ่มมา มาพร้อมหลวงพ่อ
แล้วก็ขอถวายความเคารพหลวงพ่อ อินทาเป็นพระครูไม่การที่เป็นธรรมชาติ ที่ท่าน อาจารย์ พาได้ พา คณะสงฆ์และญาติโยมที่ มาร่วมกันพัฒนาดูแลต่อจาก หลวงตามหาบัว นะ มาพัฒนาที่เป็นที่โล่งๆมาเป็นป่าแล้วตั้งแต่ปี349เท่าไหร่
ปี35
ปี35โอ้นานแล้วปี35ตอนนี้ปี60แล้ว ก็หลายปี จนต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ มองเห็นภาพท่านเล่าให้ฟังก็เป็นป่าข้าวโพด ป่ามันแต่แล้วก็มากลายเป็นป่านี่ก็ไม่ใช่ ทำได้ง่ายๆต้องใช้ ความพยายามภาคเพียร แต่ก็บุญบารมีท่านมีอยู่แล้วคือร่างกายแข็งแรง ต่อสู้ กับฤดูกาลต่างๆมาอันนี้ได้เล่าหนังสือโปรดเกล้าจากในหลวงเลยให้ดูแลป่าให้ ท่านก็เป็นคนดูเขาเล่าให้ฟังก็น่าชื่นใจว่าพระสงฆ์เรามีบทบาทในการรักษาธรรมชาติ พวกเรานักศึกษาเมื่อสำเร็จภาควิชาการแล้ว มาออกปฏิบัติหน้าที่ ทบทวน สติปัญญาความรู้ความสามารถความเข้าใจ ที่เราเรียนมาเนี่ยทางวิชาการนี่นะ แล้วก็มาออก เนี่ยปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องมีตำรามา
ขออภัยเด้อ ต้องขออภัยทุกท่านทุกองค์ ที่ต้อนรับไม่สะดวกไม่เต็มที่ การบิณฑบาตก็อาจจะบกพร่องมีน้อยอาจจะไม่พอฉันก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าที่นี้ไม่ที่มันก็ บ้านก็เล็ก อาหารก็ไม่เพียงพอที่บิณฑบาตก็ไม่เพียงพอ ก็ต้องขออภัยทุกท่านทุกองค์เพราะฉะนั้นต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน ยินดีด้วยที่ครูบาอาจารย์ ทุกองค์ ได้มา ปฏิบัติธรรม เรียนมา ปริยัติเรียนมาแล้วต้องมาปฏิบัติ ต้องมาปฏิบัติ เหมือนกับทหารเขาฝึกมาแล้วก็ต้องออกรบ เหมือนกับเราออกรบแหละตอนนี้ ออกรบทำยังไงต้องมีสติ ต้องมีสติต้องมีสติคุมตัวเอง ให้มีความอดทน ให้มี ขันตีความอดทนให้มันขันมันแตก ถ้าขันแตกเราซื้อใหม่ได้แต่ใจแตกซื้อใหม่ไม่ได้เด้ ต้องมีความอดทน การเดินทาง ต่อไปนี้ก็ ดูแล้วก็รู้สึกว่าจะหนักหน่อยก็ไม่เป็นไรสมัยครูบาอาจารย์สมัยหลวงปู่มั่นหนักกว่าพวกเรานี่ ไปแต่ละที่นี่ฟังประวัติหลวงปู่มั่นท่านเดินธุดงค์ ไปเลยแต่ละที่ได้ข้าวเปล่า เสียยังร้องกระหึ่มกระหึ่มท่านยังผ่านมาได้ ท่านสามารถมีความอดทนผ่านมาได้ ขันติท่านอดทนมาก อดอยากขาดแคลนบางทีหลงป่าไป ข้าวก็ไม่ได้ฉันวันสองวันท่านก็เดินทางต่อบุก ป่าเขาลำเนาไพรไปลำบากกากรรมนะก่อนพวกเรานี้ยังได้ฉันข้าว ยังมีข้าวมีน้ำฉันแถมยังมีกาแฟอีก มีน้ำผึ้งน้ำอ้อยอีกต่างหาก เราก็ต้องต่อสู้ให้ผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นหลักสูตรตั้งมาก็ต้องเราต้องผ่านให้ได้มันอยู่ที่ใจนะ ถ้าใจอ่อนแอถ้ากิเลสดึงออกนี่ไม่ไหวเลยเราต้องผ่านสู้กับกิเลสให้ได้ เอาชนะให้ได้ ต้องมีสติสมาธิสำคัญมาก ทุกคนต้องฝึกนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออกแบบพระพุทธเจ้าท่านสอน มีสติมีสมาธิมีปัญญาต่อสู้ต่อไป เราตั้งใจมุ่งหมายอะไรไว้ก็จะสำเร็จประโยชน์ตามที่เราตั้งใจไว้เพราะว่า ความอดทนของเราจะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นกับผมก็ไม่มีอะไรมากก็มี แค่นำมีแค่นี้นะครับผม
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวันตังเอวะติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ หันธมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส สามิกิสโร
เดี๋ยวจะเอาไปถวายเขา
เออดีเลย บ้านน้ำหนาว น้ำหนาวเนาะ ได้ยินแต่ที่ ทำพิธีก่อน ทำยังไง
เอาข้าวไว้ให้พอแล้ว วันนี้เดินธุดงค์หลายกิโลนะไม่มีเลี้ยงเนี่ย เอาข้าวไว้เยอะๆเลยเรา ตุนไว้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังระโสยะถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวะอภิวาทอายุวันโนสุขัง ภาลัง อายุโดบลโดจิโร วันนาโนปฏิภาณโด สุขังโสอธิคัจฉติ อายุกัตวาปรัตตยทุปปัจฉติติ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา โลกาภรายาปิวินาสันตุอเสสโต กายสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา อาตาวาสาจะอายุจา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราตังธรรมตุโนภันเต มหาเทระ สัพพังอปราตังธรรมตุโนภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราตังธรรมตุโนภันเต
มหามะภันเต
ครบได้